เลือดร้อยอย่างนี้
นะครับพี่น้องเอ้ย เรื่องหมาหมาอีกแล้วพี่น้องบาดนี้
เรื่อง มาเว้าเรื่องหมาหมา เอา
บัดนี้
เพราะว่าเขาเปิดประเด็นในเรื่องนี้มา
จะเล่าเรื่องหมานะครับพี่น้อง หมาตำรวจ หมาทหารเขาฝึกกันยังไง
เออหมาสายพันธุ์
หมา ดมนั่นดมนี่
เออ
หมาบ้านเราหมาดมขี้ เพิ่นว่านะครับ
<laughs>
โอ้
หมาบ้านเราน่ะเป็นหมาดมขี้
หมาดมขี้ หมาเขา หมา มันจะมีหมาหลายแบบ เขาฝึกดมวัตถุระเบิด หมาบ้านเราหมาดมขี้ ฝึกดมกลิ่น ฝึกนั่นฝึกนี่นะครับ FC เอาหนังสือมาเปิดพร้อมได้พี่น้องเอ้ย เพราะอะไรนะครับ อยากอธิบายความรู้เรื่องหมาหมานะครับ FC ให้ฟังเนาะ นะครับ FC <laughs> พญาไหลก็ได้ออกมาพูดเรื่องหมาพี่น้องนะครับ FC เนาะ หมาเลือดร้อย หมาแบบนั้นแบบนี้เนาะ ออกมาพูดในไลฟ์สดนะครับ FC เราก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าเป็นยังไง เพราะเราไม่เคยฝึกนะครับ มีแต่เฮาโยนปั้นข้าวมันกินนะกะย่า เห็นเพิ่นออกมาเว้ามื้อเช้านี้นะพี่น้องเนาะ ผมก็เบิ่งหน่อยเดียว ดูแป๊บเดียวนะครับพี่น้อง หมามันมีเจ็ดอย่างเจ็ดชนิดอะไรนี่แหละพี่น้อง ก็ฟังบ่เข้าใจนะครับพี่น้อง ฟังหน่อยเดียว
หมากินขี้เด้อ
ครับ
คุณศรีสุข ยืนยันได้ไหมว่าหมาทุกสายพันธุ์กินขี้ ยืนยันมาได้บ่ <laughs> ทุกสายพันธุ์ ทุกสายพันธุ์กินขี้ไหม ห่วย เขาขี้ห้องน้ำกันหมดแล้ว หมาที่ไหนจะมาดม จะได้ดม ว่าซั่น เออ
หมาเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นนิทานเรื่องหมาเนาะ หมานี่ก็มันจะมีคนหนึ่งเนาะพี่น้อง เก็บหมามาจากหมาเร่ร่อน หมาจรจัดนี่แหละ หมาเร่ร่อนเนาะ
เออ
เขาเก็บมา บัดนี้เก็บมาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเฝ้าสวนยงสวนยางนี่แหละนะครับพี่น้องเนาะ มันก็คิดว่ามันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นพี่น้อง ไอ้บาดนี้ ก็เลี้ยงดูตามมีตามเกิดแหละพี่น้อง
ไม่จริง หมาพี่วิ่งหนีเด้อ เห็นกองขี้หมาพี่วิ่งหนีเด้อ พี่ตะกี้
ครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกท่านเนาะ ก็บอกแล้วเรื่องหมาหมาครับผม เรื่องหมาหมาเนาะ เออ นะครับ FC หมานี่ก็ ลิตนน้องหมาเด้บาดนี้ครับผม <laughs> หมามันบ่เซากินขี้พี่น้อง FC เนาะ มันบ่มีอันกินก็ต้องกินนะพี่น้องเนาะ หมาเป็นเพียงสุนัขนะครับ แต่บางคนรักนะครับ มากกว่าลูกเนาะนะครับ FC อีหลีครับ ก็ความรักความอะไรนี่พี่น้องเนาะ มีอันผูกพันกันเนาะ FC โอ้ ไม่กิน บ้านเราเจ็ดตัวไม่กินเด้อ โอ้ ครับผม ไม่กินเนาะ มันมีอันกินนะครับ <laughs> มันก็ไม่กินนะพี่น้อง FC <laughs> หมามันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกนะครับพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ หมาสายพันธุ์ไหนเป็นยังไงนะครับ อีหลีครับพี่น้อง นางจะหาคดีให้ป้าอีกคดีไง โอ้ สิไปหาแบบไหนอีกนะพี่น้อง FC มันบ่มีหยังสิหาแล้วนะครับ สิเอาเรื่องหยังไปหาใส่เขาอีกนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะไปหาแล้ว มันหมดอันหาแล้วพี่น้องเนาะ หลักทงหลักฐานถ้ามันมี มันไม่ได้เอาคนขึ้นไปขนาดนั้นหรอกพี่น้องเอ้ย พยงพยานหลักฐานเนาะ จักปากนะครับพี่น้อง เขาตัดออกก็ถมถืดนะครับพี่น้อง คนในหมู่บ้านคนนะ เขาก็ตัดถิ่ม ตัดถิ่มอะไรที่มันไม่อันนั้นเนาะ มันไม่ได้มีผลมีอะไรกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องราวเนาะ บางคนนะครับพี่น้อง ไม่มีส่วนไม่มีอะไรก็อยากเข้ามายุ่งนะครับพี่น้องเนาะ อยากเข้ามายุ่งเนาะ อยากดังอยากเด่นนะ <laughs> อยากมีเสียงกับเขานะครับ อีหลีครับ ป้าเขาก็เห็นจากหลักฐานทั้งสองฝ่ายไง ที่เขาเอามาแสดง ยังไม่เข้าใจมั้งครับว่าเอกสารที่ป้าว่าน่ะ ท่านทนายเอามาให้ดูแกยังพูดอยู่ครับผม โอ้ย นาย มันจบแล้วนางเอ้ย เพิ่นว่า มันจบแล้วบ่นายเอ้ย
<laughs>
มันจบแล้ว
ค่ะ สำหรับคำถาม
มันไม่มีอะไรเนาะนะครับ FC
พอเห็นแวบ
ถามว่าจังได
คุณอีสานสไตล์นะคะ บอกว่า เดี๋ยวนะ ย้อนขึ้นไปดูก่อน คือไกลแท้ละบัดนี้ ไปละ เห็นบอกว่าป้าอาจจะได้อีกคดีแล้ว โทษฐานไปเห็นลายเซ็นได้ไง เอกสารสำคัญแบบนั้นต้องอยู่ที่อัยการหรือคนทำคดี ตายละดำแจ๊ะ อ๋อ รู้ดีจังเลย ว่าซั่น เรื่องที่ว่าอันจะเพิ่มคดีให้เหรอ จะเพิ่มคดีให้ทางป้าเหรอ นะคะ เรื่องนี้นะ ในเรื่องที่ป้าพูดถึงเรื่องเอกสารใช่ไหม มันมีสิทธิ์ที่จะเห็นได้นะ เพราะว่าเขาเป็นจำเลยนะคะ ในเรื่องนี้
ว่าเขาโดนกล่าวหาอะไร
ว่าเขาโดนข้อกล่าวหาอะไร เขามีใคร ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพนี้
คนที่ทำคดีให้เขาก็ต้องดูแหละพี่น้องใช่ไหม
เขาต้องดู เขาต้องอ่านในสำนวนเนาะ เออ ว่ามันมีความเป็นมายังไงนะ ซึ่งมันไม่ได้แปลกนะ เออ
มันเป็นย้อนหยังแม่นบ่ คุณจึงได้รับตำแหน่งนี้
เป็นหยังคุณขึ้นมาตกอยู่ในตำแหน่งนี้นี่ เขาก็สิให้เบิ่งนี่ สำนวนมาจังซี่นี่
เอาเบิ่ง
การสอบคนนู้นคนนี้เป็นแบบนี้นะคะ ในเรื่องนี้น่ะ เออ แล้วก็สิเอาคดีมาให้เพิ่มแบบไหนวะ
นั่นแหละเขาก็งง
เออ มีแต่อัยการกับผู้ทำคดีที่รู้ แล้วผู้ทำคดีก็คือใครอ่ะ
แต่ทนายเหรอ
แต่ทนาย ก็ถ้าจำเลยไม่จ้างมาก็จะได้มาเป็นไหม เขาก็ต้องอ่านให้ฟังอยู่แล้ว เขาต้องบอกให้ฟังอยู่แล้วว่า
มันเป็นแนวนี้แนวนี้เด้อ
ที่ตกมาเป็น เออ ที่ตกมาเป็นจำเลยเนี่ย เนี่ย เพราะคำกล่าวหานี้นะ เพราะอันการให้ปากคำแบบนี้แบบนี้ เออ มันก็สิมีบอกให้อยู่แล้วแม่นบ่ เออ คุณไปเฮ็ดจังซี่มา จังซี่มา ผู้ใดเป็นคนเซ็นอันรับรองตรงนี้อีหยัง มันก็รู้อยู่แล้ว เออ มันต้องรู้อยู่แล้วพี่น้อง
อะไรนี่ นางว่าป้าไม่มีสิทธิ์เอาออกมาพูด
ว่าซั่น อ๋อ เขาก็ไม่ได้พูด เขาก็ไม่ได้พูดอะไรที่แบบว่ามัน
ก็บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะ แม่นบ่
ก็แค่บอกว่า เออ ก็แค่บอกว่ามีลายเซ็นแค่นั้น แล้วเขาก็มาพูดตัดพ้อน้อยใจแค่นั้น แต่คนมาตีความหมายนั่นแหละ ตีความหมายไปเอง ว่าเขากล่าวหา ไปย้อนดูในไลฟ์สดนะ ถ้าจะเอาผิด ถ้าคุณจะเอาผิดจริงนะ คุณไปย้อนดูว่าคุณเอาผิดเขาได้ไหม เขาไม่ได้พูดถึงเนื้อหาเนื้อในข้างในเลย แต่การตีความของคุณนะ มันตีความเกินไปไง
เขาแค่ว่าพูดไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะเอาผิดได้เหรอ
จะเอาผิดแบบไหน
เออ
คิดเบิ่งแม่
เขาก็บ่ได้เอามานั่งอ่านให้ฟังนะจ๊ะ เขาไม่ได้เอามานั่งอ่านให้ฟัง ค่ะ แม่น
เขาออกมาตัดพ้อน้อยใจซื่อๆ
เออ สิเอาผิดตรงใด เอาผิดได้ก็เอาทะแม่ ก็ได้เมื่อจ้องอยู่น่ะ เออ อันนี้น่ะมันเป็นการขู่เหมือนเดิมจ้า
เอาโลดแล้ว ไปโลดแล้ว
ก็ไม่เห็นว่าข่อยก็ฟังอยู่ ไลฟ์สดนั่นน่ะ เออ
ถ้าไม่เข้าเขาก็ย่ำหัวคืนโลด
ใช่ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะคะ เออ แม่นเว้าอีหยังก็บ่ได้เว้าอีหยังก็บ่ได้ก็จังว่า
ครับ
เว้ายกก็ยังบ่ได้อยู่ เออ
บักไหลเว้าดี
ได้หมด
บักไหลเว้าแนวใด ชนะ
ชนะล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเว้าได้ สู้บ่คือเว้าได้คู่อันแท้สนะ เออ มาทางตูก็เว้าหยังบ่ได้เนาะ เออ
เดี๋ยวโดนนะ โดนฟ้องนะ
เว้าอีหยังที่เป็นแบ็คแบ็คก็บ่ได้ เออ จ้า สูผัดเว้าได้หมด ทางตูเราเว้าหยังก็บ่ได้ เออ มีแต่สิฟ้องสิร้อง
ได้ก็สุดลิขสิทธิ์เพิ่นเบิด
ลิขสิทธิ์หมด จ้า
อันใดก็สิเป็นชื่อหมดกวน ชื่อเพิ่นหมดกวน กวนแนวเนาะ กวนกูแนว
เออ ค่ะ นั่นแหละ เอามาเล่าให้ฟัง นางมั่นอกมั่นใจว่า ให้ร้ายพี่สาวได้ขนาดนั้นเลย ปากก็บอกมีแม่คนเดียวกัน นั่นแหละ เอา ถ้ามั่นใจก็ดำเนินการเลย แต่ว่าที่เราไปฟังแล้วมันไม่ได้เกี่ยวเลย เขาแค่บอกว่า เออ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดแบบนี้ ก็คือเสียใจ ก็ตัดพ้ออะ ซึ่งเขาไม่ได้เอาข้อความหรือไม่ได้เอาตัวเอกสารนั้นมานั่งอ่านนะพี่น้อง
เขาไม่ได้โชว์เอกสารด้วยซ้ำนะ
เออ เขาไม่ได้มานั่งอ่าน หรือว่าพูดในเนื้อหาในตัวเอกสารเลย เขาออกมานั่งตัดพ้อเฉยๆ อันนี้ก็สิว่า เออ รู้กฎหมายคักเนาะ เฮ็ดนะแม่ เฮ็ดนะแม่
เอาโลดแล้ว
เอาโลดแล้วเออ
หลาย
คู่หลายหลาย
เอาโลดแล้ว ไปโลดแล้ว มื้ออื่นนี่ก็
ขอบคุณนะคะ คุณอีสานสไตล์นะคะ
เจ้าอย่าไปย้าน
ก็ไม่คิดว่าเขาจะออกมาพูดแบบนี้นะ พอดีได้เห็นคอมเมนต์คุณอีสานสไตล์เนาะ